แม่นี่ ไม่สนใจลูกเลยนั่งกินขนมไข่ เออเหอะใช้ได้ไงเนี่ย อะโอ้โห แม่ดูไอเดียเนี่ยไม่สนใจลูกเลย
ลืมดู
โอ้โห ให้ลูกกินคนเดียวเลยเนี่ย
ลูกลูกก็มองหน้า
โอ้โห
ยังยังไม่สนใจหนูอีกไง
ยังไม่สนใจหนูอีกตาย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 
มอง มองแล้วไงมองแล้วแต่ก็ยังไม่มองไงยังไม่สนใจไง สายตาจิกกันแล้วน่ะ
กินเองโต
โตเป็นสาว
เก่งลูกหนูต้องช่วยเหลือตัวเอง
เก่ง
โตขึ้นหนูก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ยืนด้วยสองขาของตัวเอง
ยิ้มเลย
<laughs> นะคะ หนูจะต้องยืนด้วยสองขาของตัวเองตั้งแต่เล็กๆนะคะ นะคะเดี๋ยวหยีจะสอนวิทยายุทธให้นะคะ นะคะหนูจะ
ต้องอดทนเหมือนอู่นะลูก
นะคะ
ดูเรื่องอะไร อะไรเรื่องอะไร หืม ดูเรื่องอะไร
เก่งมากเลยลูกเลดี้กาก้า
หืม
เลดี้กาก้าเก่งมากเลยลูก
อืม
ฟังรู้เรื่องเหรอ ฟังรู้เรื่องเหรอ มาดูมั้งดิ พี่ขอดูไหม อ้าว จบ
เลดี้กาก้าคนเก่งนะ แม่ไม่สนหนูเลย ให้หนูกินนมเองช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เกิด เลยเหรอลูก <laughs> น่าสงสารนะ น่าสงสารโอ้ นี่
ความหมายคือแม่ขี้เกียจ
ความหมายคือแม่ขี้เกียจเหรอลูก โอ้แม่ขี้เกียจเหรอลูก โอ้ โอ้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 
นี่อะไรอ่ะ
อืม คนเก่งเหรอลูกคนเก่งเลดี้กาก้ายายเก่งนะ